Nerd Review
Black Widow นะฮะ มีคนถามเข้ามาว่าชอบกันไหมนะฮะ
ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า
อ่ะ
Black Widow เนี่ยที่ผมไม่เลือกไปดูในโรงเนี่ยเพราะหนึ่งเลยคือจะลงDisney
อือฮึ ครับ
Plus ด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็2เลยที่ตัดสินใจไม่ไปดูในโรงเพราะว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นแล้ว แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องถอยหลังที่มี glimpse ให้เดินหน้านิดหน่อย
อือฮึ อืม
ซึ่งไอ้ที่ให้เดินหน้านิดหน่อยเนี่ยดันไปแนะนำใน Falcon and Winter Soldier แล้ว
ถูกสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดปัญหาแรกนะแต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะมาลบคะแนนเขานะแต่เราต้องบอกในเชิงที่ว่าปัญหาที่ทำมีต่อตัวเราในความรู้สึกที่ทำให้เราอยากจะไปดูหนังจริงๆอ่ะ
มันนานไป
มันนานไปแล้วคืออเมริกาเขาดูตั้งนานแล้วเรามาเพิ่งมาดูตอนนี้แล้วขอโทษนะฮะแล้ว Marvel อ่ะไอประเด็นสำคัญที่คนเขาพูดว่าต้องรีบดูเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้แหละคือพอคุณปล่อยให้มันจืดจางไปเรื่อยๆคนรับรู้ข้อมูลนู่นนี่นั่นถึงต่อให้เราจะไม่ตั้งใจอยากได้ยินเราจะพยายามปิดหูปิดอะไรต่างๆนะแต่มันช่วยไม่ได้หรอกสุดท้ายมันก็เล็ดลอดมาอยู่ดีอ่ะ
มันก็ต้องดูอยู่ดี เป็นเรื่องคือเควินไฟกี้เขาก็เป็นคนที่เราชมกันเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เควินไฟกี้พลาด
อือฮึ
จริงๆเควินไฟกี้ไม่ได้พลาดเยอะนะ
ใช่
เอาตรงก็ไม่ได้เยอะ
อืม
อย่างเช่นแบบเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันหรือว่าเรื่องของการให้ Black Widow มีหนังเดี่ยวช้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เควินไฟกี้พลาด
อืม อ่ะ
รีวิวเลย
Black Widow นะครับ
ใครเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับชื่อเคทช็อตแลนด์เขาเป็นผู้กำกับผู้หญิงนะฮะที่ทำหนังแนวระทึกขวัญสไตล์ยุโรป
มึนมึนทึมทึมอะไรอย่างงี้ปะ
อ่า เขามีผลงานที่โดดเด่นก็จะมีอย่าง Somersault Berlin Syndrome อย่างเงี้ย
Berlin Syndrome
ซึ่ง แต่ละเรื่องผมก็เคยคุ้นตาในฐานะหนังอินดี้แต่ยังไม่เคยดูด้วยตัวเองเราก็เลยไม่สามารถพูดได้ว่าผู้กำกับคนนี้แนวทางเขาเป็นประมาณไหนรู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ทำหนังแนวระทึกขวัญ
อ่าฮะ แนวไหน เออ
ที่มีตัวละครหญิงเป็นตัวละครนำ
โอเคโอเค
มันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็มีอะไรบางอย่างช่องล่าบางอย่างที่มันสามารถสืบมายังตัว Black Widow ได้นะฮะซึ่งเป็นตัวละครในหนังแนวระทึกขวัญแล้วมันมีความเป็นสายลับแล้วก็ตัวละครเป็นผู้หญิงตัวละครนำนะครับเรื่องราวก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วง
อ่าโอเค อ่า
gap ระหว่าง สิ่ง Civil War กับใน
Civil War Infinity War
Infinity War
ครับ
ก็เป็นช่วงที่จะมาเล่าไอ้ส่วนที่มันหายไปว่าโอเคตัวละครของ Black Widow หรือโรตาชา
ประชาชนนาตาชาโรมานอฟ
นาตาชาโรมานอฟ
อ่า
ว่าหายไปไหนไปทำอะไรแล้วเขาก็จะมาเล่าตรงส่วนนี้แหละ
รีวิวเลย Florence Pugh น่ารักปิ้ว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 
เอาจริงไหมแม่งมีเสน่ห์มาก
ไม่ Florence Pugh นี่ผมชอบตั้งแต่ Little Women ละ
มีเสน่ห์ ไม่แล้วเรื่องนี้มีเสน่ห์มากยอมรับเลยเอาจริงๆถือว่าถ้าเกิดเรามองในมุมที่หนึ่งคือ
อ่า
Black Widow มันคือการปิดตัวละครนี้แบบจบไหมคือจบคุณไม่ต้องมาถามหาอีกแล้วนะว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจบคือจบไปเลยกับ 2คือการส่งไม้ต่อไปยัง
เออเออ เออจบไปเลย
Florence Pugh ซึ่งจะมาเป็นเหมือนกับตัวละครน้องสาวที่ก็คือจะมารับสืบทอดถามว่าในเชิง position ได้ไหมก็อาจจะใช่แต่อาจจะชื่อตัวละครไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่ใช่ Black Widow อะไรเงี้ย
เออ อาจจะเป็น White Widow
อะไรอย่างนั้น
อาจจะเป็น Yellow Widow
แล้ว Widow มาทำไมวะ
เออ ไม่มีอ่ะต่อต่อ
มีที่ไหนล่ะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับการส่งไม้ต่อครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นเสน่ห์ของฟลอเรนซ์ พิวว่าเวลานางมาอยู่ใน MCU จักรวาล MCU แล้วมันน่าจะเกิดความสนุกสนานยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เปิดตัวละครใหม่ๆขึ้นมาด้วยในขณะเดียวกันก็ไม่ว่าจะเป็นเมลิน่า
อ่า
ราเชลไวส์แล้วก็รวมถึงเดวิดฮาร์เบอร์ในบทอเล็กซี่นะครับเป็นการเปิดตัวละครใหม่ๆแล้วรวมถึงทาสมาสเตอร์ด้วย
เดวิดฮาร์เบอร์ ครับน้องเจยุทธถามเรื่องนี้อยากให้คุณด้าตอบนะฮะอนุญาตนิดนึงว่าเห็นข่าวมาเรื่องนี้จะไม่พูดถึงหนังเรื่องต่อๆไปแต่ทำไม
ครับ ครับ
end credit ถึงเชื่อมกับเรื่องที่เรากำลังจะมาเขาจะมาถ่ายเพิ่มที่หลัง
เข้าใจว่าถ่ายเพิ่มทีหลังผมคิดในมุมนี้นะเอางี้เดี๋ยวเราขอแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันแวะตรง
ผมว่าเหมือนเขา ถ่ายมาแล้ว
post credit scene ก่อน
เอาอย่างนี้
อ่าฮะ
ผมมาได้ยินมาว่าตัวละครที่โผล่ใน
อือฮึ
Falcon and Winter Soldier ตัวหนึ่งอะได้รับการแนะนำไปแล้วใน Black Widow แต่เผอิญว่า
อ๋อ ใช่ อือฮึ
Falcon อ่ะมันฉายก่อน Black Widow มันก็ทำให้ตัวละครนี้มันถอยหลังถอยหลังก็คือว่ามันควรต้องมีคนมาดู
อือฮึ อือฮึ
Black Widow ก่อนแล้วตื่นเต้นกับตัวละครนี้ก่อนเสร็จแล้วอ่ะค่อยมาตื่นเต้นต่อใน
ใช่ ใช่
Falcon
ต้องพูดง่ายๆว่าทำให้งงไปนิดนึงว่าใครวะ
เอองงไปนิดนึงใช่
ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คุ้นเคยนักแสดงอาจจะรู้สึกว่านักแสดงคนนี้เป็นนักแสดงสายซีรีส์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบตื่นเต้นในฐานะคนที่ชอบดูซีรีส์อะไรก็ตื่นเต้นไปแต่ในฐานะของคนที่ดันมาได้ดู
ใช่แต่จริงๆแล้ว มัน
The Falcon ก่อนเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกว้าวกับตัวละครนี้แหละ
ใช่ เพราะตอนแรกเขาพยายามปูให้มันเป็นมาดามไฮด้าที่แบบดูดีอ่ะ
อืม
แต่ก็คือพอโผล่มาแล้วเราก็รู้สึกว่างงๆว่านางเป็นใครวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนอยู่ใน Falcon ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ตื่นเต้น
อือฮึ
ตอนนั้นก็นึกว่าแบบนักแสดงรับเชิญระดับแบบตัวท็อปนะอะไรอย่างงี้ก็กลายว่าไม่ตื่นเต้นไป
อืม อืม ก็พูดไปได้อะความจริงจูเลนหลุดไดฟัสอะ
Valentina Allegra de Fontaine.
Black Widow มีอะไรอีกที่คุณรู้สึกว่าเออน่าประทับใจ
ในมุมประทับใจเอาจริงๆถือว่าน้อย
feel นี่คือ Bourne Identity เลยถูกไหม
มันค่อนข้างเป็นส่วนผสมของหลายๆหนังสายลับ
อ่า
ใช้คำนี้แล้วกันอารมณ์ Bourne Identity มีไหมมีเจมส์บอนด์ยุคเก่าก็มี
ยุคเก่านี่ยุคไหนถามก่อนยุคไหนเพียร์บอสแมนเหรอ
เจมส์บอนด์ยุคใหม่ก็มี ยุคแบบที่มันชอบพูดเรื่องแบบสงครามเย็น
อ่าโอเคโอเค
อะไรอย่างนั้น
เพียร์บอสแมนภาคแรก
แจ็คไลอันก็มีนิดๆนะ
คุณไปไกลจังแล้วแล้วกลับมานะฮะโอเค
<laughs> ไม่มันจะค่อนข้างเป็นเหมือนกับการเหมือนกับคองล่าที่พูดถึงหนังสายลับยุคเก่าๆแล้วก็ยุคใหม่ๆมีแบบปะไปรวมกันอะไรเงี้ยแล้วก็มาอยู่ในโครงร่างที่เป็นเรื่องราวของนาตาชาโรมานอฟก็เลยพูดในมุมที่ว่าโอเคในแง่ของการหยิบพล็อตสายลับมาเล่าไม่แปลกใหม่ไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้นกระทั่งฉาก
อ่า มิก สรุปมีเหี้ยอะไรดีมั้งเนี่ย
แอคชั่น ได้ในระดับหนึ่งผมใช้คำนี้ดีกว่าคือผมก็คิดหวังนะเอาจริงฉากไล่ล่าน่าจะสนุกได้กว่านี้แต่ผม
เออ เออ
เอางี้ผมพูดถึงปัญหาหนังก่อนข้อแรกที่ผมรู้สึกได้ก็ไหมทั้งเรื่องเนี่ยมันมีปัญหาในการตัดต่อ
โอ้โหนี่คุณพูดมาอย่างนั้นเลยนะ
จังหวะ
นี่คุณกำลังดูถูกคนตัดต่อระดับฮอลลีวูดเลยนะ
ไม่ถ้าเกิดคุณได้ดูคุณอาจจะรู้สึกแบบผมเดี๋ยวบางฉากมันก็กระชับเกินบางฉากก็ย้วยเกิน
อ่า
มันแล้วมันเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องไงคือมันไม่ได้เป็นแค่เฉพาะองค์หนึ่งองค์สององค์สามมันเป็นแบบทั้งสามองค์อ่ะมันจะมีแบบยิบยิบย่อยๆตรงเนี้ยปะปลายไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
มันทำให้ในแง่ของการจัดการบริบทรวมถึงการเล่าเรื่องอ่ะ
ยังมีความรู้สึกกระตุกนิดหน่อยรู้สึกไม่ smooth
มันกระตุกมันมีแบบบางทีก็แบบรู้สึกว่ามันเว่นเกินไปอย่างเงี้ย
เรื่องบางเรื่องก็เร็วไปหน่อย
อะไรอย่างนั้นอะคือเรารู้สึกว่าหนังมันราวๆ130 นาทีใช่ไหมเราก็คิดว่า2 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยน่าจะทำให้มันสามารถไปขมวดมันขมวดปมขมวดตัวละครไหมมันขมวดแหละแต่มันแค่รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะ rhythm ของหนังอะที่เรารู้สึกว่ามัน
มันต้องยาวถึง2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะผมก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าเกิดตัดดีๆ2 ชั่วโมงก็ได้พอดีพอดีเลย2 ชั่วโมง
ไม่ต้องบวก20 บาทด้วย
ใช่ไม่เอาไม่เอาอย่าไปกัดเขาอย่าไปกัดเขาไม่กัดก็เลยพูดง่ายๆว่าไม่ได้ประทับใจมากแต่ถามว่าในแง่ของการเป็นการขมวดปมการปิดผนึกของ
เออ โอเค
Black Widow ลงตัวไหมลงตัว
อ่า
จบแบบจริงๆไหมจบแบบจริงๆแต่อย่างที่เราบอกไปว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าหนังอ่ะมันมา
เออ ช้าไปหน่อย
ในจังหวะที่ช้าไปแล้วช้าตั้งแต่ตอนที่เขาตัดสินใจในการทำ production แล้วคือมันกลายเป็นว่า
ไม่ตื่นเต้น เออ คืออย่างนี้คุณด้า
เราให้กับตัวละครนี้ตั้งแต่สมัย Endgame ไปแล้ว
คุณด้าจะบอกว่ามันช้าตั้งแต่เริ่มทำหนังแล้วมันควรจะทำตั้งแต่หลัง
อือฮึ อือฮึ
Civil War แล้วไปแทรกคิวเอาก็ได้
อะไรอย่างนั้น
หรืออะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เล่าในช่วง หลัง Infinity War ก็ได้แบบว่าฉายห่าง
อือฮึ
Ant-Man ประมาณนิดนึงก็ได้
ครับ
อันเนี้ยก็ยังรู้สึกเฮ้ยมันก็ยังแบบเป็นปูไอเดียว่าจะมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคิดว่าอย่างนี้แต่พอมันตัดสินใจมาลงตรงนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าก็ขัดใจนิดนึง
อือฮึ ก็ใช่นั่นแหละก็มันก็เป็นทั้งปัญหาจากขยักที่1ก็คือเควินไฟกีช้าสร้างหนังเรื่องนี้ช้าเกินไปอ่ะและมาขยักที่2เรามาดูหนังเรื่องนี้ช้ากว่าชาวบ้านไปหลายเดือนอย่างเงี้ยมันเลยแบบความไฮความรู้สึกอะไรกับบางอย่างอะมันเลยแบบมันจืดๆไปแล้วอ่ะ
ครับ เข้าใจโอเค
แล้วพอมาเป็นหนังอย่างที่ผมบอกอีกปัญหาก็มีพอสมควรอีกมันทำให้แบบมันจะถามว่าคือเราฟินได้ในบางเรื่องเอางี้ใช้คำว่าฟินได้ในบางเรื่องและก็รู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้อีกพอสมควร
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ
อ่ะ
move on จากตรงนี้แล้วให้คะแนนไปเลย
นะครับ ผมให้เรื่องนี้ที่ 7.5 เต็ม 10
โอเค 7.5 ถือเป็นคะแนนที่น่ารักน่ารึ้น
7.5 เต็ม 10 เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงแบบกำลังแบบดูได้คือถ้าเกิดคุณเป็นแฟน
ดูได้
MCU กันมาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ก็ดูได้แหละแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่สลักสำคัญขนาดนั้นไหมมันไม่ถึงอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบใน
ให้ได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่
Florence Pugh อย่างเงี้ยผมว่า
เออ
ไปดูเรื่องนี้
พูดให้ดีพูดให้ดี
Florence Pugh น่ารักเนาะ
พูดแล้วพิวนะฮะ
เราโอเคแล้วกับการที่เราจะได้เห็นนางกับอีกหลายๆเรื่อง
ครับ
รวมถึงเร็วๆนี้ที่จะได้ดูกันในก็
ใช่ก็ไปโผล่ใน
ซีรีส์ Hawkeye
Hawkeye นะฮะเล่นเป็น
ด้วยเหตุผลอะไรซึ่งใครอยากรู้ก็ไปดูในหนังแต่มันบอกไว้
ไปดูในหนัง ครับก็ น่าเล่นเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารนะ
ใช่ถุย
ถุย
และผมรู้สึกว่าตัวละคร Taskmaster เนี่ยใช้คนขนาดนี้น่าจะเล่าอะไรมากกว่านี้นิดนึง
คือ
แต่จะว่าไปพอมาคิดดูดีๆ
ช
ก็รู้สึกว่า
ื่อหนังชื่อ Black Widow ไอ้เหี้ย
ไม่แต่จะพอจะมาว่าไปอีกทีนึงถามว่า ฉากที่พูดถึง Taskmaster แล้วมันมีช่วงประเด็นในช่วงท้ายๆถามว่ามันทำออกมาแล้วมันเล่าออกมาได้โอเคไหมโอเคนะผมว่านักแสดงเขาเล่นดีด้วยแหละในมุมหนึ่งนะแต่มันแค่ในเชิงของการ input the issue เข้าไปในตัวละครนี้มันควรจะต้องมีอะไรที่มันหนากว่านี้มันต้อง thick กว่านี้นิดนึงอ่ะนี่มันบางไปหน่อยแล้วก็คือความเดาได้
เออ บางบะ
ก็เรื่องนึงนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนความเดาได้หมายถึงเดาได้ว่าเป็นใครน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับอะไรกับเหล่าร้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางของพล็อตหนังสายลับแบบหนึ่งอ่ะเราก็เลยคิดว่าโอเคตรงนี้ก็ไม่ใช่คะแนนในเชิงบวกหรอกแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบแปลกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแย่อ่ะแต่เรามองแค่มุมที่ว่าถ้าเกิดคุณจะทำให้
เออ โอเค อ่ะ
layer ตัวละครนี้มันน่าสนใจกว่านี้มันจะต้อง อีกนิดนึงอ่ะ
ใส่ story เข้าไป
อารมณ์ เหมือนกับตอนที่ผมเคยพูดถึงตัวละครคนที่แสดงชื่อคาเมนอ่ะAnt-Man and the Wasp The Wasp อ่ะเอ้ยไม่ใช่ตัว
อ๋อตัวละครโกส
นั่นแหละ
แต่โกสก็ผมสำหรับผมว่ามันให้เยอะแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า backstory มันพอดีพอดี
แต่ผมก็รู้สึกว่า
พอดีพอดีแค่แบบว่าให้รู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนแค่นั้น
เข้าใจแต่ผมก็มองไอ้ตรงเนี้ยอาจจะคล้ายๆเคสของ Taskmaster นิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ 7.5 เต็ม
อ่ะ
10 ก็ใครเป็นแฟน MCU ไปดูได้แล้วก็ถ้าเกิดอยากไปดูด้วยบรรยากาศแบบความอึกทึกคึกโครมฉากแอคชั่นระเบิดตูมตามก็ไปดูลงก็ได้นะครับแต่เอางี้อย่างผมบอกด้วยผมให้ 7.5 เนี่ยเอาจริงๆคุณก็มีทางเลือกที่สามารถจะไปดูใน Disney Plus ได้ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้
ครับ